เมื่อก่อนอาจารย์ได้กล่าวถึงพุทธวงศ์ ข้าน้อยก็เลยสนใจไปคิดทบทวน แล้วก็คืออยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เพิ่นได้สอนอภิธรรมไว้บ่ แต่ละครั้ง แต่ละองค์นะคะ
พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ได้แสดงอภิธรรมบ่ อภิธรรมคืออีหยังล่ะ ในตู้ท้องใบอภิธรรมคืออีหยัง อภิธรรมแปลว่าธรรมอันยิ่งแม่นบ่ คิดว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอันยิ่งไว้บ่ หรือว่าแสดงธรรมธรรมดาธรรมดา ต้องมีแหละธรรมอันยิ่งเนาะ <laughs> ปัจจุบันก็เลยมีความเข้าใจกันว่า อภิธรรมนี่บ่แม่นพุทธพจน์ แม่นบ่ ประเด็นคือประมาณนั้น มีบ่ที่พระพุทธเจ้าแสดงอภิธรรมไว้ เพราะมีหลายคนเข้าใจว่าอภิธรรมนี่บ่แม่นพุทธพจน์ บ่แม่นคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำแต่งใหม่จังซี่เป็นต้นแม่นบ่ ถ้าหากว่าเฮาอันนี้ยังบ่คันเว้าเรื่องของพระพุทธเจ้าเด้อ เว้าเฉพาะพระสาวก มีพระ มหาโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเป็นต้น หรือว่าพระอุบาลีเป็นต้นนี่นะ เพิ่นล้มกันเพิ่นก็จะเว้าเรื่องของ อภิธรรมเพิ่นว่านะ มีการกล่าวว่าอภิธรรมคาถา นั่งสนทนาอภิธรรมคาถากันอยู่เป็นจังซี่ อันนี้เว้าเฉพาะพระสาวกเนาะ แต่หากจะอ้างถึง เรื่องของคัมภีร์พุทธวงศ์ที่อาจารย์หญิงเว้ามาเมื่อกี้นี่แหละ ใน วงของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ในภัททกัปนี่มีพระพุทธเจ้าอุบัติ5องค์เนาะ องค์ที่1คือพระพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะ องค์ที่2โกนาคมนะ องค์ที่3กัสสปะ องค์ที่4คือพระโคตมะพุทธเจ้าของเฮา และองค์ที่5จะมาอุบัติในอนาคตนี่คือพระศรีอริยเมตไตร นะ พระพุทธเจ้าของเฮานี่นะหลังจากเพิ่นบรรลุเป็นพุทธเจ้าแล้ว เพิ่นก็เลยเล่าเรื่องพุทธวงศ์วงของพุทธเจ้าที่มาแต่อดีตนะตั้งแต่พระตัณหังกรพระเมธังกรพระทีปังกรสมัยเพิ่นได้รับพยากรณ์ใหม่ๆไล่มาจนฮอดปัจจุบัน นะ ที่นี่ไล่มาฮอดพระพุทธเจ้าพระนามว่า โกนาคมนะ เพิ่นเลยบอกว่าสมัยต่อจากพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะนั่นน่ะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้อุดมกว่าสัตว์ทั้งปวงชื่อว่า โกนาคมนะ บำเพ็ญธรรม10 ประการ ให้บริบูรณ์แล้วเมื่อบรรลุโพธิญาณอันอุดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกเป็นที่เพิ่งของโลกแล้วนี่นะ ประกาศธรรมจักร ครั้งที่ 1นี่มีสัตว์บรรลุ 30,000 โกฏ และในคราวที่ 2พระองค์ทรงแสดงปฏิหาริย์ย่ำยีวาทะของสัตว์อื่น การบรรลุธรรมมีครั้งที่ 2นั้น มีสัตว์ 20,000 โกฏบรรลุธรรม พระองค์เลยตรัสต่อไปว่าต่อจากลำดับนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นี่นะ ได้เสด็จไปในสวรรค์สั้นดาวดึงส์เทวโลก ทรงประทับอยู่บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชนั่นแหละ ได้ทรงจำพรรษาอยู่หันและก็แสดงธรรมอภิธรรม7คัมภีร์ ธรรมาภิสมัยครั้งที่ 3เพื่อการบรรลุธรรมครั้งที่ 3เนี่ยได้มีแก่ทวยเทพ หมื่นโกฏ พระองค์ตรัสว่านี่นะสมัยนั้นเฮาเป็น กษัตริย์นามว่าบรรพต ขึ้นมาในโลกและไปแสดงอภิธรรมอยู่ สวรรค์เทวโลกนี่นะ เพิ่นเป็นพระราชาพระนามว่าบรรพต อันนี้เพิ่นตรัสเองว่าพระพุทธเจ้ามีการแสดงอภิธรรม เนาะ แต่ว่าในวงของพระพุทธเจ้าองค์อื่นเพิ่นใช้คำว่าธรรม บ่ได้ใช้คำว่าอภิธรรมเหมือนกับพระพุทธแต่อรรถกถาอธิบายไปก่อนแหละคำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงอภิธรรม เพราะฉะนั้นคำว่าอภิธรรม7คัมภีร์นี่นะมีในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้านั่นแหละอ้างเองว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าแสดงอภิธรรม7คัมภีร์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เนาะอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปจำพรรษาอยู่บนนั้น ตอนนั้นน่ะเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นพุทธเจ้าเพิ่นยังเป็นพระโพธิสัตว์เลยเป็นกษัตริย์นามว่าบรรพต เพิ่นก็เล่าวงของพระพุทธเจ้ามาว่าเด้มีการแสดงอภิธรรมอยู่ แต่มาปัจจุบันนี้และผู้ใดสิมาเล่าว่าพระพุทธเจ้าของเฮาแสดงอภิธรรม เพิ่นบ่ได้เล่าเองว่าเพิ่นแสดงอภิธรรมแม่นบ่ แม่นผู้ใดสิเล่าได้ล่ะ คันไปฮอดศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ต่อหน้าโอเค พระพุทธเจ้าองค์ต่อหน้าจะเล่าว่าพระพุทธเจ้าของเฮาได้แสดงอภิธรรม7คัมภีร์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แม่นบ่ พระศรีอานก็จะมาอธิบายจะมายกวงของพระพุทธเจ้าคราวนี้ไปเว้าในให้สาวกเพิ่นฟังในอนาคต แม่นบ่ เอาคันเฮาบ่เชื่อสาวกเด้คันเฮาเชื่อพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ได้เว้าเองว่าเพิ่นไปแสดงอภิธรรมอยู่บนนี้บนนั้น และผู้ใดฮู้ล่ะว่าเพิ่นไปแสดง ก็สาวกของเพิ่น โดยเฉพาะสาวกผู้ได้รับฟังจากเพิ่น ผู้ใดล่ะได้รับฟังพระสารีบุตรเถระ เพิ่นก็เล่าไว้ว่าพระสารีบุตรเถระฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า แล้วมาแสดงให้ลูกศิษย์ของเพิ่นฟังต่อและก็สืบกันมา พระอภิธรรมปิฎกนี่นะ
โดยข้าได้ขอโอกาสคือพุทธวงศ์นี่เป็นหนึ่งในพระไตรปิฎกบ่
ขุททกนิกายพุทธวงศ์เนาะ
อยู่ในหมวดใดแด่
ใน
พระสูตรบ่
พระสูตรนี้มีอยู่5นิกาย ผู้ใดเคยเว้าคำย่อๆเพิ่นว่าทิมะสังอังคุนี่นะ ทิก็มาจากทีฆนิกาย มะกะมัชฌิมนิกาย สังกะสังยุตตนิกาย อังกะอังคุตตรนิกาย คุกะคุทกะนิกาย นิกายน้อย เป็นหมวดหมู่ของข้อธรรมที่เบ็ดเตล็ดเล็กน้อย เพิ่นเลยจัดไว้ในคุทกะนิกาย คุทกะนิกายพุทธวงศ์ก็คือคัมภีร์ที่เล่าเรื่องของ วงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ ต้นมาฮอด องค์ของเฮา แม่นผู้ใดเล่าแล้วบัดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ หรือโคดมนี่แหละเป็นคนเล่า เล่าไผแด่นับตั้งแต่พู้น นับจากนี้ไป 4 อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป พระพุทธเจ้าองค์ใดอุบัติขึ้นมาแล้วก็เล่าว่ามีนครชื่อนี้ ชื่อพ่อแบบนี้ ชื่อแม่แบบนี้ อัครสาวกแบบนี้ อัครสาวิกาแบบนี้ เล่ามาหมดเลย มีต้นโพธิ์แบบนี้ ต้นโพธิ์แบบนั้น เป็นที่ประดับตรัสรู้ เนาะ เข้าใจบ่
โดย
เข้าใจเนาะ
โดย
คำว่าคัมภีร์พุทธวงศ์ก็คือพระไตรปิฎก
ຂໍໂອກາດອີກຂະນ້ອຍ ຄືເພິ່ນເລົ່າຕົວນີ້ ເພິ່ນເລົ່າໃຫ້ໃຜຟັງຂະນ້ອຍ?
พระสารีบุตรเถระ แต่ว่าพระสารีบุตรเถระก็มี บริวารของเพิ่นนั่นแหละ ฟังนำเนาะ เวลาเพิ่นสังคายนา เพิ่นก็สังคายนาไปหมวดหมู่เดียวกันเลยนะ ว่าเป็นคัมภีร์พุทธวงศ์ นะ เข้าใจเนาะ
ໂດຍ
สรุปแล้วอภิธรรมนี่เป็นตามีบ่นี่ฮะ
ตามีค่ะ
เป็นตามีอยู่เนาะ พระพุทธเจ้าบอกว่า พระพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะ แสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขอให้เข้าใจจังซี่ก็แล้วกันเนาะ
ໂດຍ ຂະນ້ອຍ.